ลื่นลื่น
สวยมาก ให้หวยด้วย
เอาแค่นี้พอ เอาถ่ายไปสามคนถ่ายไป
ขึ้นไปได้นะเนี่ยบนเนี้ย
เล็กยืนตรงนี้
ตาเก่ง นั่นน่ะกุ๋ยกุ๋ยขึ้นไปดูบนนั้นตรงลูกมันขึ้นได้
ยืนตรงนี้ยืนเป็นแถวแล้วตูนยืนข้างล่างอ่ะยืนข้างล่างกันอ่ะ
เดินไม่ต้องปีน
อ่ะแล้วหมานมองกล้องอ่ะน้องไปทำไง ทะลึ่งยิ้มด้วย
สวยจังเลย
สนุกกันใหญ่สนุกกันใหญ่
สวยจังเลยนะ
ระวังไม่ดีนะลูกนะลื่นนะ
จะไม่อยู่ อุ้ยลงแล้วเหรอ
สวยมากเลยนี้
ตัดกันไปว่ายน้ำอีกป่ะ
น่ากลัวมาปูหนอนกันนะ
ปีนว่ายน้ำต่อ
เฮ้ยเดี๋ยวเด้
ปีน สวย
ว้าวดูดิมันร้องเหมือนหมูที่ดูค่ะ ในนี้สวยกว่านี่
อุ้ย
รอป้าไม่ได้
อุ้ย ครูคะเหมือนน้ำตกเลยค่ะมาดูสิคะ
น้ำตก ลงนั่น
เนี่ยมีสายนี่ห้อยมาได้มีผามาทายเลย
เนี่ยค่ะมีน้ำตกเหมือนน้ำตกค่ะแต่ว่า
เฮ้ยไม่ต้อง
เห็นนะ
น้ำมันแห้ง
นะ
ตรงนั้นใจน้ำซุป
นะ
เนี่ยเป็นน้ำตกเลยสวย
มีลากอะไรเพิ่มมาด้วย
มีเชือกด้วยแม่
ไม่ใช่เชือกลากอะไร
เฮ้ย นี่
ไม่ใช่ตรงหลังหลังลาก
ลาก
มาไปหาทอง
ใสลากอะไร
มาไปหา
ปูเนี่ยโต
คุณผี
แดดร้อนแดดร้อนแม่ไม่ต้องออกมาแล้วยืนร้อนลง
อยู่ในนี้เลยเย็นเย็น
แก้วไข่
น้องอยู่ในนี้นะคะ
แก้วเนื้อ
แดดร้อน
ฮะ
ครูคะหนูว่าตรงนั้นสวยนะคะ
เออ ไข่เลยนะ
เอาอีก
ก่อนนะพี่ขึ้นก่อน
เดินที่แก้วไข่ลูก
ให้พี่ขึ้น
แก้วเนื้อ
อย่าพึ่งแป๊บนึง
แล้วใส่ลูกปลาไว้
ไม่มีปาก
น้องไปเอาแต่ตรงนี้
ไม่ใช่แก้ว
ฮะไม่กล้าขึ้นแล้ว พี่แดงป้า
บ๊ายบายด้วย
ไปไหน
อ้อมแถว
ไม่ไปแล้ว